สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมแอมเหมือนกันนะครับ เราจะมารีวิว skin ฮัฟฟี่รสขนมหวานกันนะครับ นี่เลยอันนี้เอ่ยไหนเอ่ยอยู่ไหนนี่ โหผมโคตรดวงดีอ่ะ เปิดมาได้สิบอ่ะโอ้โหสุดยอดสุดยอดจริงๆครับ คือโดยดีจัดโอเค เราจะมาลองกันเลยกับใครดี อ่าเฟิร์สไม่ไม่ โรสแอดเวอร์ที โอเคลองคนเดียวก็ได้อะ ไปคนเดียวก็ได้ โอเค ไปกัน แต่จะเอาเป็นทีมจบครู่ภารกิจนะ เดี๋ยวจบตอนนี้ผมจะเป็นการทำภารกิจเลย ผมกะว่าผมจะไม่ซื้อแมวทุดนะ ผมจะซื้อแต่ตัวเนี้ย เอ้ย น่ากินน่ากินมากกว่าหน้า น่ากินมากกว่าน่ารักอีกอ่ะ น่ารักไปเลยน่าอะไร เราเป็นเราเป็นฮับซี่ ฝันขนมหวานฝันขนมหวานฝันขนมหวานขนมข้าวหวาน เดี๋ยว อีกแป๊บนึงผมอาจจะได้เอฟเฟกต์ด้วยนะ เพราะว่า ผมไม่ได้ผมจะเป็นสายฟรี พี่เฟรมอ่ะ คลิปเมื่อวานอ่ะเอออันนี้หมายถึงวันที่วันศุกร์นะวันศุกร์เมื่อวานอ่ะ ดวงดีนิดๆก็ได้แล้วผมเนี่ยดวงดีสุดยอด ได้สิบมาอันนึงอ่ะ เออ น่าจะได้เอฟเฟกต์ด้วย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อ่า โอ้ไม่ว้าว น่ากินจริงๆ
The cat
อ้าวเหี้ยไอ้สัส โอเค รอดเฉยรอดเฉย ไม่อยากไปเยอะนะต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วต้องรีบไป มีอะไรข้างบนอะไรข้างบนไม่อะไรเลยเหรอไปข้างล่างไปข้างล่างขึ้นไป มาอยู่ไหนมาอยู่ไหน มาอยู่ไหนเนี่ยมาอยู่ไหนมาอยู่ไหน Where are แมว
Miss me, little mouse?
อ ย่าคิดถึงฉันไม่ต้องคิด
Come chase me if you dare.
ช่วยด้ว ยยูช่วยมีด้วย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  ยูช่วยมีด้วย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 อ่ารู้เร็วเห็น เห็นการสุดยอด มันเข้ามาก็จะ อ้าว ดีนะไม่ทำ
You miss me, little mouse? Move out and grab the cheese.
โอเคอัพผิวหาฟรีก่อน ถ้าเกิดเช็ค ไปไหนดีอ่ะ ไป
A mouse has been caught.
ไปตรง เมื่อกี้ผมไปคลังอาวุธเนาะโอเค อัพกิติดต่อมานะจ๊ะ เอาแมวไปบนรถฉันไม่เห็นรถ
Help me!
น้ำยาสมมาขวด หนึ่งเก็บไว้ก่อน
A mouse has been tied to a rocket.
เก็บไว้ก่อน เขายังไม่ได้เก่งโอเคโอเคโอเค นี่อุ้ยอุ้ยเอาโอ้โอ้ย กินน่ารักสุดๆ
Little mouse? Just you wait, kitty.
เฮ้ยลืมไปหนึ่ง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  เอ้ย
A mouse has been caught.
เอ้า โอเค
Help me!
เก่ง นะไม่ได้กา
A mouse has been tied to a rocket. Retreat!
เพื่อนความหวังสุดท้ายแล้วนายคือความหวังสุดท้ายฉันลงมาตั้งแต่ฉันลงมาข้างล่างเลย ไม่ขอโทษจ้ะ จาม ไม่โดนนะคะด้วย ไกลด้วย กินจน เลือดเต็มหมดแล้ว
A mouse has been rescued.
โอเคช่วยนะก่อนดีมากดีมาก ไม่ใช่ล้มเจียงอย่าลูก
A mouse has been rescued.
นอยรอเอ้าเพื่อนเพื่อนจะตรงนี้ได้นะ
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้ ยไม่จ่อย ฉันจะไปช่วยนะใช่ไหมล่ะหน
Please forgive me, cat.
ไม่ถึงอ่ะเอาหน ไม่ถึงหมดดีกว่า โอเค เริ่มอุ้มก่อนนะแล้วจะน่าชี้อ้าว
You miss me, little mouse?
อันนี้ไอเป็ดอันนี้อีกนะครับ
Mouse.
อันนี้เป็ดอันนี้เป็นหนูโอ้โหคนละทิศคนละทางกันเลยอัพคือตัวได้อย่างรวดเร็ว ใช่ไหมมาดูสิมาดูกันว่าอัพได้จริงหรือเปล่า
You miss me, little mouse?
ตู้ไม่เป็นไร โอ้ระเบิดยักษ์ อ้าวเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย
A mouse has been caught.
เพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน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  เพื่อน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  เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยากโดน
A mouse has been tied to a rocket.
ระเบิดกันใช่ไหม อ้าวจัดไปเลยระเบิดหนึ่งก้อน อ่าโอ้เจ็บ เจ็บว่ะ ไปน้ำยาอูมองไกล ยอด น้ำยามองไกลมาหนูอะไรมาชี้ไม่ได้เลยถือว่าแย่แล้ว สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างแย่มากเลย เราชิดที่อื่นกัน อ๋อร้าเร็วใช้กระดิ่งนี่ดึง นิ้ว มาแล้ว เนี่ยอุ้ยอ๋อขอบคุณนะเพื่อน จะได้ชิคก้อนนี้จะได้ชิคก้อนนี้จะได้ชิคก้อนนี้
You miss me, little mouse?
ฉันจะทิ้งให้เสร็จเสร็จแล้วก็นึงเสร็จก็นึงเย่ อ้าวโอ้จะดีที่สุด ลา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  ตุ๊กกุยเป่งปัง ว้าย ทางนี้เหรอ จะไปรู้ว่ามาทางไหน อืม ไม่เคยกันเห็นใช้สกิลกลางอากาศสินะ เราไป pro player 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 ดับน้ำยาเด pro player น้ำยานี้เป็น โล่ออกอืมสุดยอดจริงน้ำยาโล่หา ระเบิดจาก pro player โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ไม่รู้ลึกชื่อจริงเจ็บเจ็บเรื่องสองนะ เฮ้ยสามสิบเวลสามเออเวลสองเออก็ถูกแล้วเวลสองเลย อย่านะอย่านะโอ้ยอย่านะ โอเคโอเคให้อยู่ทางนั้นให้อยู่ทางนั้นไม่โดนไม่โดน
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
ฮ่า เจอเจอ pro player เป็น เคยเจอ pro ไม่ไม่เคยเจอ pro player สินะ
A mouse has been caught.
pro player pro player
A mouse has been tied to a rocket.
เพื่อน เอ้ยเพื่อน โอ้ยโดนได้ไงวะเนี่ยเออสวยสวย
Retreat!
ว้าวไม่ทำไม
Retreat!
เออรู้ถอยถอยถอยฉันก็รู
Retreat!
้ โหปลูกสไปซ์
Retreat!
ปล่อยให้ปลูกสไปซ์เฉย เราให้แน่
Retreat!
ให้มันแน่ใจว่าสองครั้งต้องไม่แตก โอ้โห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 จูแบบไปเออ
Retreat!
มันกั้นทางทำไมนะฮะ
Retreat!
โอเคโอเคทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ทางนี้ทางนี้ก็ได้ทางนี้ เพื่อนไม่
A mouse has been eliminated.
โอ้ย ไม่ได้ทำอะไรตอนนี้โอเค อืม โอเคก็อืมจะพูดยังไงดี โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่มารีวิวนะจะ แค่มารีวิวนะว่าไอตัวนี้ skin นี้นะ โอเคแล้ว